ทุกคน
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับเอาละครับ
ได้บอกมีมาฝาก เพิ่นจ้า ตาเอเด็กๆโอ้โห
โอ้มากินดีขึ้น ตุ่มใช่ปะ ใครจะกินนี่ อ้าว จัดไปเร็ว
ได้บอกมีมาฝากเขาค่ะ
อินดี้ออกมา มาเร็ว มา ใครจะกินหน่อย
<laughs> น้องอิงฟ้า อิงฟ้าคนสวย อิงฟ้ามากินมี่แล้ว
เดี๋ยวลูกไปกินไป เดี๋ยวพ่อเอาอาหารให้
อาหารคนยังไม่ได้ใช่ไหมคะเพิ่งมา ความสุขของคนเลี้ยงกวาง EP ที่11นะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เสาร์วันที่เท่าไหร่มัน
เสาร์วันที่10ยัง
13
เสาร์วันที่13มกราคม68ค่ะพี่น้อง
เบิ่งวิธีกินเรา
เฮ้ย
เบิ่งวิธีกินเรา
วิธีกินเหล้าอ่ะเอ้า เล่นขี้ตมมาได้ค่ะนั่น หนาวกับว่ายันเนาะลูกขอให้มีหมองเล่นน้ำเนาะลูกเนาะ แห้งแล้วจ้าพูนทางพูน หมองเล่นน้ำ มือนั้นพอยายโอนเอาน้ำค้างใส่หาย เอาอินดี้สิเริ่มจังไดเอา จังหน่อยเบิดเด้ค่ะหน่วยบักเมนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้นั่นกินแน่ผู้นี้แทะแน่บ่ซ้ำ ความสุขของคนเลี้ยงกวางอดัมฟาร์มก็ขอสวัสดีมายังทุกท่านนะคะ FC ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็อยู่ยังต่างประเทศจ้า วันนี้กรมอุตุบอกว่าหนาวที่สุด หนาวที่สุดของปีนี้นะคะ กับบ่ปันไดได้ค่ะตอนนี้ประมาณ9 โมง 10 โมงกับบ่ปันไดค่ะพี่น้อง แดดแล้วมันก็อุ่นนะคะ อยู่ต่างประเทศก็คือสีหนาวอยู่เนาะค่ะน้อง
เบิ่งมันกินเห็นป่ะอินดี้มันกินเห็นป่ะ
มาจังหวะถ่ายเห็นท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ล่ะนี่
นี่แหละกินง่ายเลี้ยงง่าย ถือไป
อันนี้คืออาหารขนนะคะของเฮาใส่สูตร 024 ของเบทาโกจ้า เอาให้ข้างนอกได้ไหม ถ่ายให้แต่ข้างในหลายเพิ่น ท่านผู้ชมเพิ่นมืดมาหลายคลิปแล้ว ออกมาเลยจ้า
บอกไปเนี่ย มาลูกมา เอาพี่มากินพี่ มาเร็ว
รวยลายแลนน้ำอันแลนน้ำถังอาหารขน <laughs> ไอ้มันได้จังซี่ <laughs> แลนนั่นนี่แหละค่ะอาหารขนเขาใหายมือละบ่หลายนะคะ แต่ว่าก็ต้องใหายทุกมือค่ะพี่น้องค่ะ เสริมไปเนาะค่ะ ค่ะเขามีหยังเขาก็เอามาให้ก่อนที่เขาจะเอาหญ้ามาให้ค่ะพี่น้องค่ะ
เด็กหน่อยคือบอกมาช่วงนี้
<laughs> แก๊งเด็กแก๊งเด็ก
ออกมากินแล้วออกมากินกับเขาแล้วลูกเร็ว มาเร็ว หมูแหวงมาเร็ว
ไก่เหลือ2 โตนึงค่ะพี่น้องเบญจะตายละตาลิโตนคัก อยู่มา4-5 ปีอันเด้อ
ไปไป
อันเด้อเอาเอาเอา เอาเอาเอา
เขาเลย เขาไปทางเลย
มองนี่ปิดเข่าบ่ พ่อมองนี่ปิดบ่
ปิดเลยล็อกเลยล็อกเลย
เออ ยินแล้ว ใบไผ่ก็กินได้ค่ะพี่น้องความพระเจ้ากินง่าย อีหยังพระเจ้าก็กินจ้า เลี้ยงง่ายคักไม่เลี้ยงกวางนี่ละค่ะพี่น้องค่ะ
เลี้ยงว่าเบิดละตัว
ราคาไม่ตกด้วย
เลี้ยงว่าซื้อแนวเหรอนี่
ปิดให้สันแน่ด้านี่พ่อ ปิดจังใดน่ะ เขาเจ้าบอกเขาไปอยู่ขอกแพะเก่าบ่
ไป
ไปอยู่แม่นบ่มันก็เป็นตะยูด้วยนั่นบ้านหลังนั่นก็ได้ เอาบอกมีก็
เคลียร์ไปให้มันกิน
เอา
มาคักถึงได้กันญาติกัน
จังน้อยก็ยากกันหันเนียงกันไปเนียงมาล่ะ
ขี้ตมก็จะไปสูบน้ำให้มันไม่แต่ไหน
อินดี้
ตมก็จีเบิดล่ะ
สูบให้มันโหลดเบิง
มัก
<laughs> มักลูกเจ้ามักคักเล่นขี้ตมเนี่ย
ทายพยาธิก็ดีเขาไปซื้อยาทายพยาธิมาใหม่ เสะผสมกับน้ำให้มันครบล่ะ
อ่ะเราเรื่องยาถ่ายพยาธิกันนะคะ
ยาทายพยาธิกับยาทายพยาธิงัวควายธรรมดาครับกับมันแซ่น้ำให้มันนี่ครับซื้อร้านสัตวแพทย์ครับ
ยาถ่ายพยาธิฟะชื่อฟามินบ่ฮึชื่อหยังก็
โมแมน
ชื่อหยังก็ฮึ
เอียงนี่ละหมอเราจัดให้มันจำซื้อบ่ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ดอกว่าผสมน้ำ
ยาถ่ายพยาธิ
ว่าเป้กวางกินแล้วก็รู้เลย แช่น้ำ
ปีละ2 ครั้งเนาะค่ะ
แม่น เพราะเขาฉีดบ่ได้ได้จับฉีดบ่ได้
แนวอื่นก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องค่ะ สุขภาพเขาก็แข็งแรงดี
แข็งแรงทุกตัวครับ
แข็งแรงด
คอกซ้ำนี่
ี
เลี้ยงเลยครับเป็นร้อย งานหนึ่งนี่ สมัยตะกี้เพิ่นว่าบ่เกิน20โต
<laughs>
แล้วทุกมื้อนี่เลี้ยงได้เลยมันจะจับขายง่าย เดี๋ยวเป็นร้อยคอกซ้ำนี่ อันนี้ของเฮาก็14โตนี่ เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ สบายครับ
ทั้งเว้าทั้งเว้าทั้งยางหนี <laughs> ทั้งเว้าทั้งยางหนีท่านผู้ชมแล้วบาดเนี่ย
นี่ยังกับโทรมาได้ครับ
มาเว้าใกล้ๆก็ดู เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นก็ดูนี่
เบอร์โทร 0963956551 ครับอดัมฟาร์มครับผม
อีกรอบช้าๆ
0963956551 ครับอดัมฟาร์มครับ
อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่บ้านน้องกระตัน ตำบลหนองห้างแต่ ตำบลบัวขาวใกล้กันครับ
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ใกล้กันครับห่างกัน5 กิโลครับฟาร์มเฮาจากบ้านเฮา กุชินารายณ์กับบัวขาวเดียวกันครับ บัดนี้ว่าสิตัดหญ้ามาให้ครับ
ขั้นตอนต่อไปว่างใดก็ค่ะ
ตัดหญ้าสดครับ เอาอีตัดหญ้าสดมาให้ครับ
ตัดหญ้าสดมื้อนี้จะได้หญ้าหยังคะ
ครับ หญ้าใน สดๆเลย
แซ่บๆเลยบ่คะ
แซ่บๆนี่ตัวนี้สิออกลูกครับนี่ ปีตัวนี้ แล้ว
แม่เอพิวนะคะ
ก็ ตัวเมียน กระดิ่งข้อนะ
น้องออนอิน
ออนอินแล้วก็ตัว แม่สาวตัวนั้นบ่
น้องมะปราง
ขนาด
ตรงกลางนะ
น่าจะตรงกลางนั่นครับ
นี่นะ
ขนาด
น้องมะปราง
ออกหัวปีท้ายปีแล้วนี่ครับ หวังเขานี่มันสมบูรณ์ไหมครับ ให้เกลือแร่ให้ ธาตุเสริมธาตุอาหารเสริมให้มันติดสัตว์ไว้ไหมครับ ให้เกลือแร่ให้
จ้ะ
ผงแคลเซียม
อันคอกอยู่นี่
มันเลยติดสัตว์เร็ว
คอกอยู่นี่เฮาหนึ่งงานแม่นบ่จ้า
แม่นครับ
แล้วบัดที่นี่เลี้ยงได้กะสิ
เป็นร้อย
เป็นร้อย
แม่นตัวเย็นมันออกแค่มาเข่าแค่นั้นจบ
กว้างหลายมันก็จัดการยากเนาะค่ะ
แม่น แต่ก่อนเพิ่นก็นิยมกว้างๆนะครับมันจัดการยากครับเวลาเขาจับขายจับนี่ มันน่านเชื่อง เดี๋ยวนี้มันก็เชื่องง่าย แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเชื่องอยู่นี่ <laughs> ไปทายมันกินบะหมี่ให้พี่น้องคนเมืองแน่นั่น มันกินบะหมี่อันว่าน่ะ บะหมี่กินได้เบิดทุกสุกทุกดิบทุกใน
<laughs>
นี่นะครับ
ฝากช่องนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บบ่มีหยัง กวางนี่กวางลูซ่านี่ทนหนาวได้ ติดลบ ประมาณ5 องศา แล้วก็ทนร้อนได้ 45 ถึง 50 องศาครับ เหมาะสำหรับประเทศเฮา ประเทศไทยเหมาะเลยครับ
ฝากช่องนี้
ฝากช่องอดัมฟาร์มครับผม 0963956551 ครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นี่นะนี่เพื่อจะออกลูกครับตัวนี้นะครับ
ออนอินประชาสัมพันธ์สาวสวย
บ่เกิน 2 เดือน
อีกแล้ว
<laughs> เดือนนิดๆนี่ละ
รุ่นอีกแล้ว
เป๋หน่อย เดี๋ยวป้าก็จะไปตัด หญ้าให้สดๆเลย
หัวปีท้ายปี
เปิดว่านะ
ปิดไว้คือเก่าบ่เท่า
เดี๋ยวทีเฮ็ดให้ เดี๋ยวสิบอกวิธี
เออไปน้ำแน่นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ